สวัสดีครับ พบกับบอลทางช่อง BP CALADIUM นะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ ซึ่งตรงกับวันหยุดยาวด้วยนะครับ บอลมาอัปเดตบอนสีของที่สวนบอนสี บี พี ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ว่าตอนนี้มีต้นไหนแบ่งปันบ้างนะครับ แล้วก็มีไม้ไหนที่บอลจับขึ้น ตั้งแม่นะครับผมนะพิกัดสวนบอลอยู่ตำบลบางเดื่อนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ สนใจบอนสีบอลติดต่อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด สอง เจ็ด ห้า สอง นะ ไอ ดี ไลน์ Blackball เก้า นะครับผม ไอ ดี ไลน์ Blackball เก้า นะ เดี๋ยวบอลขึ้นไว้ใต้คลิปนะครับนะสนใจบอนสีก็สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์มาหาบอลได้เลยนะครับผมพิกัดอยู่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้าอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะเผื่อใครอยากจะเยี่ยมสวนนะ ตอนนี้มากับพร้อมกับฝนเลยนะครับผมนะนะตู้นี้มีอะไรบ้างนะครับนะตู้นี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับที่อ่าบอลรอผ่าทำจำนวนนะครับนะรอผ่าทำจำนวนก็ยังไม่มีเวลาผ่าเลยนะครับเนี่ยต้นนี้คือชอบมากๆนะครับสำหรับอ่า แก้วพระธาตุนะครับนะแก้วพระธาตุนะครับผมนี่ สวยมากนะครับ น้องเขาจะเป็นใบแบบกลมๆแล้วก็ฟอร์มใบสวยด้วยนะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งต้นที่บอลชอบนะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็ก็ชอบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าให้สีหลากหลายแล้วก็ใบหนาก้านแข็งแรงนะครับ มีมีหน่อแล้วเผื่อใครสนใจนะบอลแงะหน่อแล้วฝากเลี้ยงได้นะบอลคิด อ่าต้นนี้บอลแบ่งอยู่ที่หน่อละห้าร้อยบาทนะนี่นะครับบอลจำชื่อไม่ได้แต่เขามีชื่อนะครับนะแต่เขามีชื่อนะ ขนาดติดดอกฟอร์มยังสวยเลยนะครับผมนะขนาดติดดอกฟอร์มแบบยังสวยมากๆเลยนะครับผมอันนี้อ่าวไทยใครอยากเอาไปเป็นใบกลมๆก็ต้องให้อ่าวไทยนะครับผมอ่าวไทยนิมานเก้านภานะครับผมนิมานเก้านภาใบใหม่มาคือสวยมากนี่ด่างนะ นะยิ่งโตยิ่งสวยนะครับนิมานเก้านภานะลูกเต็มคอเลยเผื่อใครอยากให้บอลแงะนะ ก็แจ้งบอลได้เลยนะครับผม ตู้นี้จะเป็นตู้แม่พันธุ์ที่รอทำจำนวนอยู่นะ หลายๆต้นเลยนะครับผมหลายๆต้นนะอันนี้ Princess Rose นะครับเป็นไม้ใหม่นะครับ Princess Rose นะครับเป็นไม้ใหม่อีกต้นหนึ่งที่มีจำนวนในตลาดน้อยมากนะครับ นี่เป็นฟินแลนด์นะครับฟินแลนด์ยิ่งโตยิ่งสวยนะขนาดนี้เป็นต้นจอมนะครับต้นจอมมาเขายังสวยเลยนะมันมีต้นเล็กแบ่งนะ ฝากรักก็ เป็นลายอึ่งนะครับนี่สตาร์ดัส สตาร์ดัสยิ่งโตยิ่งให้สีแบบชัดเจนนะครับหลายสีนะลูกเต็มคอเหมือนกันเลยนะยังไม่มีเวลาแบ่งนะผ่านะมีต้นเล็กแบ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกตู้หนึ่งนะครับ ตู้นี้ก็เป็นไม้แม่พันธุ์เหมือนกันนะครับนี่นะ มีกล้องธรณีต้นใหญ่ๆนะเพื่อใครอยากยกนะนะต้นใหญ่ๆมันแบ่งอยู่ที่ต้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมนะอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะของที่สวนนะครับใบสวยมากนะครับแล้วก็ฟอร์มใบสวยด้วยนะครับ สวยมากๆนะเนี่ยต้นเนี้ย เป็นไม้เมล็ด อ่าแม่เขาเป็นพีชชมพูนะครับ นี่นะครับ เป็นสีออก ดำๆป้ายๆนะครับผมนะให้สีสวยนะครับ ให้สีสวยมากๆนะ มีอยู่สองต้นนะครับ มีอยู่สองต้น ต้นนี้ก็สวยมากเลย ต้นนี้ฟอร์มเขาจะเตี้ยๆนะครับ ใบก็เอาจะยาวหน่อยนะครับ ยาวหน่อยแล้วก็มีเม็ด นะครับ มีเม็ดนะครับ เป็นลูกพีชชมพูทั้งคู่เลยนะครับผมนะ อันนี้ปีศาจแดงใบลูกตาลแสงจันทร์นะครับผมนะ มีอ่าต้นนี้บอลชอบมากๆเลยนะครับสำหรับอ่าซิกซาวเออร์นะครับนะน้องเป็นใบแปลกนะครับ น้องเป็นใบแปลกแล้วก็ ตอนนี้ชาวต่างชาติเก็บมากๆเลยนะใบแปลกบอลมีอีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าแบบ ชมพูไปเลยนะครับ ชมพูป้ายดำๆนะนี่น่าจะแผงจากซิกซาวเออร์อีกทีหนึ่งเลยนี่นะครับเผื่อใครสนใจนะแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีจำนวนนะครับผมนะซิกซาวเออร์นะครับ ตู้นี้ก็จะเป็น แม่พันธุ์เหมือนกันนะครับนะเป็นพวก เรนูนครนะครับ แบ่งอยู่ที่ต้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมนะเป็นหน้าแบบหน้าแดงๆฉ่ำๆนะ นะครับ หน้าแดงๆฉ่ำๆบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละ หนึ่งพัน นะครับผมนะเรนูนครนะครับ แล้วก็พวกแสงตะวันไซส์แม่พันธุ์ก็ต้นละ หนึ่งพัน นะครับผมนะเผื่อใครอยากได้แบบไซส์แม่พันธุ์ไปแล้วนะครับ ไม้อยู่ในกระถางแปดทั้งหมดนะครับ ไม้อยู่ในกระถางแปดนิ้วทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกตู้หนึ่งนะครับ ตู้นี้ก็จะเป็นพวก ที่บอลรอทำจำนวนนะ เป็นไม้ที่รอทำจำนวนนะ โอ้อันนี้ฤดูรักนะครับ ถ้าชมพูแบบแจ่มๆต้องให้เขาเลยนะฤดูรักนะครับฤดูรักฤดูรักเป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่อ่าให้เป็นสีชมพูแบบบานเย็นเลยนะ แล้วก็สีส้มนะ นี่รอดอกนะครับผมรอดอก นะเลยยังไม่ได้ผ่าทำจำนวนนะเผื่อใครอยากได้นะนะครับ ก็ยกไปทำได้นะครับ ต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะบอลรอดอกอยู่นะครับผมอันนี้เป็นใบหอกที่บอลชอบนะไผ่สีสุกนะ เขาแข็งแรงมากเลยนะแล้วก็ใบหนาเลยนะครับสำหรับไผ่สีสุกนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีต้นไหนอีกนะครับ ต้นนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะครับนะ ไซส์แม่พันธุ์นะอันนี้เป็นลูกไม้ที่สวนนะครับแม่เขาเป็นดาราจักรพรรดินะ นี่ นะครับเป็นแบบสีม่วงๆป้ายๆนะครับผมนะแล้วยิ่งโตเขาเนี่ยป้ายชัดมากนะครับนะเป็นอีกต้นหนึ่งที่แบบแปลกๆนะครับอันนี้เป็นอ่ามิ่งมงคลเนี่ยเวลาโตมาเขาจะเป็นแดงป้ายนะครับแดงป้ายถ้าแดดดีๆเขาจะเป็นแบบสีดำเลยนะครับผมนะอิมพีเรียมนะครับบอลชอบอีกตัวหนึ่งเลยนะครับอิมพีเรียมนะครับนะอันนี้ชื่นอุลานะครับ ชื่นอุลานะครับมีหน่อแล้วนะเผื่อใครสนใจนะแงะได้นะหน่อนะ อันนี้เป็น Happiness นะถ้าบอลจำไม่ผิดนะแต่ที่สวนบอลจะเป็นใบกลมดิกเลยนะครับผม Happiness นะ Happiness แบบใบกลมๆอันนี้บุหลันมันตานะครับผมบุหลันมันตาเป็นไม้ใหม่นะเป็นไม้ใหม่เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกตู้นะครับ ตู้นี้ก็ขึ้น ขึ้นตั้งแม่เหมือนกันนะครับนะ เป็นไม้ นะครับ นี่ ต้นนี้เป็น Memory นะครับ Memory นะครับนะ จากสวนพี่พรทิพย์นะสวนเจ้าของหลังสิทธิ์เลยนะครับ Memory นะครับนะ คือใบกลมแล้วก็คือป้ายเขียวแบบ ปลายเป็น แบบเป็นสีเลมอนนะครับผมเป็นสีเลมอนอันนี้เนรมิตนะครับเนรมิตนะครับ เริ่มโตแล้วนะครับเนรมิตนะเนรมิตก็เป็นบอนที่มีเสน่ห์นะครับสวยนะอันนี้ของพี่สามารถนะครับสิริมงคลนะครับนะตอนนี้ต้นนี้ไซส์นี้น่าจะหมื่นห้านะครับผมนะประมาณนี้นะครับนะไปตามเก็บได้นะครับผมนะจากสวนพี่สามารถนะครับผมนะซันเก้นะครับนี่ซันเก้นะครับผมซันเก้อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับจากสวนพี่อ่าพรทิพย์นะครับผมนะให้ให้ลายสวยมากนะครับบอลชอบเลยนะครับแล้วก็อ่า คือมีเม็ดแล้วก็เป็นสีออกทองแบบ สนิมสนิมนะครับผมทองสนิมสนิมนะกล้องธรณีนะครับผมนี่มีไม้ผ่าแผง ไม้ผ่าแผงของที่สวนนะครับนี่ นะครับกล้องธรณีนะครับนะตาเขาแผงเป็นสีชมพูนะครับ ป้ายน้ำตาลนะครับผมสีชมพูป้ายน้ำตาลนะกล้องธรณีนะเดี๋ยวดูโตมาว่าจะสวยขนาดไหนนะอันนี้เป็นกุ๊ดไนท์นะแต่เป็นแบบ เหลืองเลมอนใบแบบห่อกลมๆเลยนะใบป้อมอะครับใบป้อมๆนะใบป้อมๆนะนี่ที่สวนบอลผสมเองนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับนี่ ไม้เมล็ดต้นนี้ก็เป็น ลูกของทองสยามนะ ดูใบดกมากนะครับ แล้วก็ฟอร์มเขาจะเตี้ยๆนะครับฟอร์มเขาจะเตี้ยๆอันนี้จะเป็นใบแก้วเลย แม่เดียวกันนะครับด่างเหมือนกันแต่อันนี้ออกเป็นแบบใบแก้วๆหวานๆเลยนะครับผมนะสีหวานๆนะมันมีปลายจันทร์ นะครับเป็นบอนใหม่นะครับ นะใครอยากได้กระถางแปดนะ ไซส์นี้อยู่ในกระถางแปดนะเป็นสีเลมอนแล้วก็เป็นหน้าน้ำตาลด้วยนะ เป็นหน้าน้ำตาลนะแบบเป็นเลมอนเลยนะ นะครับปลายจันทร์เป็นไม้ใหม่นะครับ กระถางแปดบอลแบ่งอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับปลายจันทร์นะ นะครับ นี่ราคาจับต้องได้แล้วนะครับผมนะโอ้ตอนนั้นรับมาแบบหลักหมื่นเลยนะครับผมปลายจันทร์นะตอนนี้หลักพันแล้วนะกระถางแปดนะจับต้องได้เลยเขาไม้เขาสวยแล้วก็มีในตลาดน้อยมากๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวพอนบอลพาไปดูไซส์ที่บอลจะแบ่งปันกันนะครับวันนี้นะ ตู้นี้นะครับบอลก็อัพลงกระถางได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมนะน้องก็เริ่มฟูแล้วนะเริ่มเริ่มฟูขึ้นมาสวยๆแล้วนะครับผมนะอย่างอ่าพุทธคุณนะครับ ที่สวนออกจะเป็นหน้าน้ำตาลเลยนะครับผมนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับพุทธคุณนะครับนะเป็นบอนที่อ่าให้ความสวยมากๆเลยนะพุทธคุณนะอันนี้เป็นราศีกันนะ นี่ราศีกันจะมีกาบนะราศีกันนะครับแบ่งอยู่ที่ห้าร้อยนะครับน้องทำยากมากๆเลยนะราศีกันนะครับผมเดี๋ยวอัพขึ้นกระถางห้าน้องจะแบบฟอร์มใหญ่ๆเลยนะครับผมสำหรับราศีกันนะบอนแลแลนะครับ นี่ อันนี้สยามนฤมิตนะแต่เป็นป้ายเขียว นะครับ นี่ อ่า Yesterday Yesterday นะครับ Yesterday คือสวยมากนะครับเดี๋ยวบอลขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูนะครับคือแบบ สวยมากๆเลยนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะ Yesterday นะครับนี่ คือ ให้ดูแต่ละหน้าเลยนะยิ่งเก็บแบบเหลืองๆได้นะครับนะ คือแม่พันธุ์แรงมากนะครับแล้วก็จอมต้นจอมก็สุดไปเลยนะครับผมนะเหลือได้มาไม่กี่ต้นเองนะครับนี่ นะครับใครรับต้นไหนนะครับมีแบ่งได้แค่สามต้นนะครับแบ่งได้แค่สามต้นนะสำหรับ Yesterday นะครับแล้วก็มีนะครับนะ เป็นไม้ใหม่นะครับฮันนี่เลมอนนะ นะครับเป็นไม้ใหม่นะครับกระถางแปดยังเป็นหลักหมื่นอยู่นะอันนี้บอลมาแบ่งให้นะครับนะ สองพัน บาทนะครับฮันนี่เลมอนนะครับนะบอลแบ่งอยู่ที่ สองพัน บาทนะเผื่อใครอยากได้บอน rare ๆนะครับผมนะแนะนำฮันนี่เลมอนนะครับแล้วก็ Yesterday นะบอลให้ดูหน้าก่อนนะ Yesterday คือหน้าสวยมาก นะครับทองดีนะครับนะทองดีทำยากนะครับขอแบ่งอยู่ที่ต้นละห้าร้อยบาทนะครับนะทองดีนะครับนี่ นะครับ ทองดีสวยมาก นะครับคือถ้าป้ายแบบนี้คือแบบ คือสวยเลยป้ายสวยนะครับผมนะมีอยู่สามต้นนะครับแบ่งอยู่ที่ต้นละห้าร้อยนะทองดีนะนี่บอลให้ดูอีกต้นหนึ่ง ครับ นี่นะครับ นะ คุณพระใครอยากรับคุณพระไซส์นี้แบ่งในคลิปแล้วกันนะเอาสามร้อยบาทพอนะครับคุณพระนะขอสามร้อยบาทนะครับคุณพระอันนี้ลูกรีมิกแต่แผงไปอีกหน้านึงอ่ะเป็นหน้าแบบเหลืองอ่อนๆเนาะนะ ใครรับหน้านี้ขอห้าร้อยนะครับนะลูกรีมิกนะครับผมนะเป็นแบบ เป็นไม้แผงผ่าแผงอีกทีหนึ่งนะครับลูกรีมิกนี่ไม้เมล็ดแน่ๆเลย นี่ ขอดูก่อนนะ มิ่งมงคลหูหน้าแผง นะครับมิ่งมงคลหน้าแผงเผื่อใครอยากได้ต้นไหนอีกนะตู้นี้ก็จะเป็นไซส์แบบ อ่าเล็กๆหน่อยนะครับผมนะอันนี้อ่าเจ้าจันเพนนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะเจ้าจันเพนนะครับเดี๋ยวไปดูกันฝั่งนู้นนะครับ มาฝั่งนี้นะครับนะฝั่งนี้บอลมีอ่า นี่ดีกว่าสวยมากๆนะครับสำหรับ อ่าดาราจักรพรรดินะแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะ ฟอร์มสวยจังดาราจักรพรรดินะมีวันพฤหัสป้ายด้วยนะต้นละสองร้อยนะครับวันพฤหัสป้ายนะอันนี้มิ่งมงคลนะครับมิ่งมงคลเวลาโตมาจะเป็นสีแดงเหมือนต้นคลิปที่บอลพาไปดูต้นแม่นะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นอ่าวไทยนะครับอ่าวไทยบอลน่ารักมากนะครับต้นนี้ไซส์ใหญ่นะขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะอ่าวไทยนะครับนะมีอ่าเพิงพระเวทนะครับนะเพิงพระเวทนะ คือเป็นบอนที่มีเสน่ห์แล้วก็คือป้ายแบบชัดเจนแล้วก็เลี้ยงกอสวยด้วยนะนะครับนี่นะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเพิงพระเวทนะครับนะเผื่อใครชอบนะ นี่ มี ฝั่งนี้ก็จะมี พวกอ่า Heartbeat นะครับ นี่ Heartbeat นะตู้นี้ต้นละร้อยนะครับ เหลือไม่กี่ต้นนะ เหลือไม่กี่ต้นนะครับ Heartbeat นะ แบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่เลือกได้เลยนะครับผมนะ เวลาเขาอยู่กันเยอะๆแล้วสวยมากนะครับนะครับ เหลืออยู่ สามสี่ ต้นนะครับ Heartbeat นะ นี่นะครับ มีจำนวนอยู่นะครับ ผมเผื่อใครสนใจต้นไหนแล้วก็รับกี่ต้นก็แจ้งบอลได้นะครับสำหรับ Heartbeat นะ อันนี้เป็น Six Hour หน้าที่บอลบอกเลยนะครับผมนะ ต้นเนี้ย มันไซส์ใหญ่นะบอลขออยู่ที่สองร้อยบาทแล้วกันนะนะ Six Hour นะครับผมอันนี้เป็น ธิดาน้อยนะครับโอ้คนกำลังตามเก็บเลย นะครับ แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับธิดาน้อยนะเผื่อใครชอบธิดาน้อยนะ อันนี้บอนแร นะครับ เป็น Pink Gold นะ Pink Gold นะครับผมนะ หูดูดิสวยมากนะ พาไปดูกับต้นใหญ่นะ ยิ่งโตเขาจะยิ่งเปิดหน้านะ Pink Gold นะ ยิ่งโตยิ่งเปิดหน้า ขนาดบอลผ่าไปแล้วจอม ต้นจอมยังไม่โทรมเลยนะ Pink Gold นะครับ เผื่อใครรับบอนแรนะ นี่บอลให้ดูก่อนว่า คือเป็นบอนแบบโตมาแล้วสวยมากสำหรับ Pink Gold นะ อันนี้เป็นจอมนะ นะครับ กระดูกแบบเป็นชมพูแบบชมพูแบบ จ้าๆเลยนะครับผมนะ แล้วก็คือปลายใบเขาจะเป็นป้ายออกสีม่วงๆนะครับนะ ปลายใบจะเป็นป้ายออกสีม่วงๆตอนนี้เจ้าของสิทธิ์เขาตามเก็บกันอยู่นะ นี่นะครับ Pink Gold นะครับวันแบ่งต้นนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับโอ้นี่คือไซส์ไม่เล็กแล้วนะครับผมนะไซส์ล้นแบบล้นๆเลยนะครับผมนะ ขออยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะสำหรับ Pink Gold นะเผื่อใครชอบบอน rare นะครับผมนะนี่ต้นนี้ไปเลยนะครับ จัดจัดต้นนี้ไปเลยนะ กับ Lemon Red แล้วก็ Yesterday นะ คุณได้บอน rare ไปเลี้ยงอยู่ในตู้เลยนะครับผมนี่ นะ สวยมากนะครับ เป็นบอนที่ที่ชอบนะ บอลเก็บไว้หลายต้นอยู่นะสำหรับ Pink Gold นะนี่เผื่อใคร รับอีกนะครับ มีอยู่นะ มีอยู่นะ Pink Gold แถบนี้มี โห เทพสายรุ้งแผงหน้าชมพูนะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้เก้าแต้มนะแต่สีอย่างเงี้ยสวยนะครับ สีอย่างเงี้ยโตมาสวยนะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเก้าแต้มนะครับผมนะอันนี้แสงอรุณ แสงอรุณอันนี้ป้ายน้อยนะครับ ขอสามร้อยห้าสิบบาทแต่เป็นหน้าม่วงนะ แต่เขาป้ายน้อยนะเผื่อใครอยากเอาไปเลี้ยงนะ นี่บอลให้ดูการเน็ตนะ เหลืออยู่ห้าต้น นะครับ เป็นบอนที่ขายดีมากๆเลยนะการเน็ตนะของที่สวนเลยนะครับผมนะ นี่ นะครับ ต้นละสองร้อยนะครับ ต้นละสองร้อยบาทนะการเน็ตสวยมากนะ แล้วก็มีอ่าต้นนี้เป็นพวก หอคำหลวงนะไซส์ใหญ่ๆนะครับนะไซส์ใหญ่ๆนะนี่บอลให้ดูเลยนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยนะ นี่ให้ดูนะครับ คือ ฟอร์มเขายิ่งโตยิ่งสวยนะสำหรับอ่าหอคำหลวงนะหอคำหลวงนะอ่ามีเทพศิรินทร์อันนี้ไซส์ใหญ่นะขอสองร้อยบาทนะครับนะน่าจะล้นกระถางแปดแล้วถ้าไปขึ้นนะ ขออยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ นี่อันนี้เป็น สีกาญจนา เจนสองจะเป็นชมพูเขียวแบบตัดกันมากๆเลยนะหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะสำหรับสีกาญจนาใครชอบลูกไม้ใบแปลกของที่สวนนะ มีต้นเดียวนะขอแบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะ ใครชอบใบแปลกๆนะนี่เลยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตู้นี้นะครับนี่โอ้โหตู้นี้ไม้สวยมาก ศิลาแผงของที่สวนนะ ศิลาหุ้มทองแผงนะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมต้นละหนึ่งร้อยบาทนะหน้านี้น่าจะไม่ค่อยมีใครมีเลยนะครับผมนะแล้วก็มีลูกไม้นะครับเขียวป้าย นะแดงป้ายเขียวนะบางก็แบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับผมเป็นเป็นลูกไม้สวยมากเลยนะครับยิ่งโตก็คือใบเขาแข็งแรงมากนะครับใบเขาแข็งแรงมากนี่ นะครับเอาไปทำแม่พันธุ์ได้เลยนะครับผมนะ เอาไปตั้งแม่ทำแม่พันธุ์ได้เลย มีอ่านี่หอคำหลวงนะครับใครจะรับมีจำนวนนะป้ายสวยๆนะต้นละร้อยนะครับผมต้นละหนึ่งร้อยบาทนะนี่นะครับ มีอ่า ทศกัณฐ์ลงสวนนะครับทศกัณฐ์ลงสวนมันก็แบ่งต้นละร้อยนะเผื่อใครชอบนะแล้วก็เวลาเขาโตมาบอลว่าสีใบเขาอะ จะเป็นแบบลายเหมือนลายไทยเลยนะครับผมนะบอลพาไปดูนะว่าเวลาโตมาทศกัณฐ์ลงสวนคือแบบ ลายเขาสวยจนไม่กล้าผ่าครับผมนะนี่ ลายแบบ เนี่ยเขาตัดด้วยแบบด่างเหลืองนะเขาตัดด้วยด่างเหลืองนะ นี่นะครับ เป็นลายแบบขนาดแดดไม่มีนะครับอันนี้ด่างในนะ นะครับ กอแบบฟอร์มกอเลยนะครับเนี่ยลายสวยมากทศกัณฐ์ลงสวนนะครับผมนะเผื่อใครยังไม่มีนะครับอยากจะเก็บนะต้นละร้อยบาทพอนะครับหนึ่งร้อยนะ Sunset Sky นะครับแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อยนะเลือกได้เลยนะเนี่ยนะครับเดี๋ยวบังคับสวยๆให้นะ Sunset Sky นะคือน้องอยากจะขึ้นกระถางแปดละเดี๋ยวมีเวลาจะมาเปลี่ยนกระถางนะกล้องธรณีอันนั้นนี่สวยจัง นะครับขอสามร้อยแปดสิบบาทนะ นี่นะครับกล้องธรณีนะครับที่สวนผ่าได้แผงด้วยนะครับที่สวนผ่าได้ ผ่าได้แผงอ้าแสงอรุณ นะครับ ใบนี้มีมีตำหนิหนึ่งใบนะอย่าก็หลุดนะครับผมนะ นี่ต้นนี้ขอสี่ร้อยนะหน้าม่วงนะครับแสงอรุณหน้าม่วงๆนะครับอันนี้เป็นลูกไม้ บี เอ็น สาม นะครับ บี เอ็น สาม ปล่อยไปแล้วสี่ต้นนะครับแบ่งอยู่ที่ต้นละ หนึ่งพัน นะครับต้นละ หนึ่งพัน นะ มีน้อยมากๆในตลาดเลยนะครับเพราะว่าแบ่งไปน้อยมากๆเลยนะครับแบ่งอยู่ที่ต้นละ หนึ่งพัน เดี๋ยวบังขึ้นต้นแม่ให้ดูนะว้าวมากๆเลยนะครับนะ อันนี้ต้นที่ห้าจะไปอยู่ที่สวนใครนะครับ นะแดดดีๆยิ่งสีกัดสวยมากๆนะครับนะต้นที่ห้านะครับแบ่งอยู่ที่ต้นละ หนึ่งพัน นะ บี เอ็น สาม นะ บี เอ็น สาม อืมก่อนให้พามาดูอึ่งนะครับ อึ่งสยามนะครับ โห อึ่งสยามสวยมาก นะครับลายสวยนะต้นนี้ใหญ่แล้วนะครับขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะอึ่งสยามนะครับ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบเงาจันทร์นะครับเงาจันทร์อ่ะใบเขาจะเป็นแบบดำด้านๆป้ายสี อ่าสีเหลืองนะครับบนแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อยนะส่วนอ่าทองคำนะครับเขาจะเป็นใบเงาเงา นะครับป้ายเหลืองนะครับ ใบเงาเงานะครับแตกต่างกันชัดเจนนะครับใบเงาเงาป้ายเหลืองทองคำบอลแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทสำหรับทองคำนะใครชอบกุ๊ดไนท์นะครับ เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทพอนะครับกุ๊ดไนท์นะใบป้อมๆนะใบป้อมๆนะขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ ทองนพคุณ อ่าไม่ใช่เพชรแสงมณีที่สวนเพชรแสงมณีจะหน้าแดงๆนะนะครับ หน้าเขาจะแดงๆนะบอลแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเพชรแสงมณีนะครับแจ็คแดเนียลนะครับ เป็นบอนทำยากมากนะครับเป็นบอนทำยากมากเลยนะครับแจ็คแดเนียลนะ นะครับขอสามร้อยห้าสิบนะครับ นะใครยังไม่มีแจ็คแดเนียลขอสามร้อยห้าสิบบาทนะอันนี้ซับมั่งคั่งนะครับนะไซส์นี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเทวาภิรักษ์นะครับต้นละร้อยหน้าดำๆนะหน้าดำมากนะครับนะเทวาอภิรักษ์อันนี้สวยมาก ทองคำแต่อันนี้ป้ายสวยมากนะครับขอเท่ากันนะสองร้อยห้าสิบบาทนะต้นนี้ป้ายสวยนะครับ ทองคำนะ นี่เรนูนคร นะครับ ไซส์นี้แบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเรนูนครนะครับผมนะมิ่งมงคลต้นละร้อยนะครับผมนะมิ่งมงคล นะที่สวนมิ่งมงคลจะน่าสวยมากนะอันนี้เป็นปีศาจแดงแผงใบลูกตาลนะครับนะไซส์นี้แบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมปีศาจแดงแผงใบลูกตาลนะเดี๋ยวไปดูกันตู้ต่อไปนะครับ โอ้ตู้นี้จะเป็นกระถางพวกกระถางหกนิ้วนะ ต้นแบบเป้งๆนะ ต้นไซส์ใหญ่ๆแล้วนะครับ นี่ โอ้โห จันนาคาแผงนะครับ ใครรับขอสามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับสำหรับจันนาคาแผงสวยจัง นะครับอันนี้เป็นเวสเกตนะครับ เวสเกตหน้านี้ไซส์ใหญ่ๆด้วยนะครับป้ายสวยด้วยนะ ขอสามร้อยแปดสิบนะครับสำหรับเวสเกตนะ นะครับอันนี้เป็น แก้วพระธาตุ ต้นสุดท้ายนะครับต้องรอมีดต่อไปนะครับ อันนี้เหลือต้นสุดท้ายนะแก้วพระธาตุนะ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับแปดห้าศูนย์นะครับสำหรับแก้วพระธาตุนะเหลือต้นสุดท้ายของที่สวนนะครับอันนี้เป็นเมืองหนองคายแผงไม้หน่อนะห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะ เป็นไม้หน่อนะครับแล้วก็ อ่าเลี้ยงแบบเป็นสีอ่อนๆนะครับเป็นสีแบบอ่อนๆนะ อันนี้เป็น เขา บอลจำไม่ได้นะว่าชื่อซับอรุณหรือเปล่านะ จำไม่ได้นะแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อยนะเผื่อใครชอบนะ นะครับ นะ แบบมีเสน่ห์มากๆเลยนะบางต้นนะคือแบบลายสวยๆเลยถ้าแดดดีๆยิ่งสวยใหญ่เลยนะครับผมแดดดีๆอันเนี้ยเป็นเขียวลายจุดนะเป็นไม้รหัสนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะ แต่ไซส์ใหญ่มากเลยนะไซส์ใหญ่อาจจะต้อง บางต้นอาจจะต้องอ้าวมันมีไซส์เล็กส่งได้ เอาสองร้อยพอ นะครับนี่ไซส์นี้เป็นไม้หน่อทั้งหมดนะเป็นไม้หน่อนะไซส์นี้ขอสองร้อยพอนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันตู้ต่อไปนะครับ ตู้นี้ติดจองหมดเลยนะครับผมนะนี่แล้วก็ฝากลูกค้าฝากเลี้ยงไว้นะครับ นะบอลฟอร์มไว้คือแบบสวยๆเลยนะครับ มีอ่าลูกรีมิกแบ่งได้อีกแค่ต้นเดียวนะ อันนี้เขาลูกค้าฝากเลี้ยงไว้ยิ่งโตเขาจะยิ่งใบสวยนะยิ่งโตใบเขาจะยิ่งแบบหลายสีอย่างนี้เลยนะ หลายสีมากๆนะครับสำหรับลูกรีมิกนะโอ้ใบสวยมาก เนาะเหมาะกับสำหรับเอาไปทำต่อนะครับใครอยากได้แบบลายแบบสวยๆหลายสีนะบอลก็แนะนำนะ ตัวนี้เป็นลูกรีมิกเป็นไม้ที่สวนนะครับนะไม่มีที่ไหนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่รีมิกนะนะครับเป็นลูกของรีมิกอีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็น อ่า ฟินแลนด์นะครับ ฟินแลนด์จำชื่อไม่ได้แบ่งอยู่ที่ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะนี่บอลจะไปทำสักหนึ่งตู้เลยสวยมาก ใบแบบ ดำๆเงาๆนะครับดำๆเงาๆนะ แล้วก็ให้ป้ายแดง นะครับแบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับ ฟินแลนด์นะครับอันนี้ตับหวาน ตับหวาน ต้นละสี่ร้อยนะครับตับหวานนะแดดจัดนะเขาป้ายด่างนะแต่แดดจัดนะ มองไม่เห็นความป้ายความด่างของเขาเลยนะใบเขาจะป้อมๆกลมๆนะนี่นะครับเลือกได้เลยนะครับผมนะเลือกได้นะอันนี้เป็น ศิลาแผงใบกลมของที่สวนนะครับแต่อันนี้หลุดด่างเสียดายมากนะเล็กเด็กเขาด่างสวยมากเลยนะครับอันนี้หลุดด่าง นี่ใครเอาไปทำต่อ โห ใครเอาไปทำต่อขอห้าร้อยนะ นะปกติแบบจะขายไม่ใช่ราคาเนี้ยแต่คือ น่าจะได้ด่างนะเพราะว่าเขามีเชื้อด่างนะ รอเปิดมาโตมาจะต้องด่างนะเป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับนะแต่เป็นแผงหน้านี้นะ นะครับมากะลองนะครับมากะลองนะ มากะลองสี่ร้อยบาทนะครับมากะลอง โอ้โหมากะลองก็สวย นะครับ เนาะ อันนี้เป็น ทไวไลท์หน้านี้ขออยู่พันสองนะถ้าเป็นหน้านี้นะครับผมนะ นะครับมันจะมีติดสีเขียวด้วยนะครับผมนะหนึ่งพันสองร้อยบาทนะเทพคอนซูนะครับนะเป็นบอนทำยากนะขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเทพคอนซูนะครับผมนะ อันนี้แบ่งไม้หน่อนะครับอ่า เขา Morning Star นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะไม้หน่อนะครับผมไม้หน่อนะอืม อันนี้เดือนเพ็ญนะครับนะใบเบี้ยเบี้ยอาจจะทิ้งได้นะตอนส่งนะครับถ้าใครรับนะเดือนเพ็ญนะนี่ป้ายแดงชัดเจนมาก โอ้ป้ายสวยอะนะขอหกร้อยห้าสิบนะครับเดือนเพ็ญนะครับ นะ อันนี้ต้นนี้น้องมีชื่อว่าแสงจันทร์น่ารักจัง กลมดิกๆเลย ใบกลมมาก โห ขายความน่ารักของน้องนะต้นนี้นะราคา ราคาไม่อยากขายนะขอห้าร้อยนะแสงจันทร์ต้นนี้นะมันใบกลมอ่ะกลมมากเลยอ่ะ นะครับใบกลมแบบกลมไปเลยนะครับ โอ้สุดสุดสุดมาก นะครับ อันนี้เป็น โอ้อันนี้ก็ใบกลมนะครับ ซูเปอร์โนวานะครับ นะ ซูเปอร์โนวา ทำยากมากๆเลยนะครับผมนะเป็นบอนที่แบบทำแบบยากเลยอีกตัวหนึ่งนะสำหรับซูเปอร์โนวานะบอนลงกระถางไป มีดสองนะมีดสองก็มีลงกระถางไปแล้วนะนะใครเอาไปทำก่อนนะเพราะมีในตลาดน้อยนะบอนทำยากนะครับนะซูเปอร์โนวานะครับขอ สองพันสองร้อย นะครับขอ สองพันสองร้อย นะ ใบกลมๆป้อมๆเลยนะครับผมนะซูเปอร์โนวานะ อันนี้เป็นทองอัธชาตินะ แบ่งอยู่สามร้อยห้าสิบบาทนะทองอัธชาตินะ สามร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้เป็น อ่าลูกเหมือนกันลูกทองสยามเหมือนกันนะแต่ดันมีหนอกเร็วนะบอลก็เลย ไม่ได้เอาไปแยกทำใหม่นะ เนี่ย เขามีหน่อเร็วไปหน่อยนะครับหรือ หรือว่าเป็นสองเมล็ดก็ไม่แน่ใจนะ นี่เผื่อใครชอบนะ อันนี้เป็นลูกรีมิกนะครับนี่ต้นละพันนะครับนะ แบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งพันนะครับ เหลือสองต้นนะครับเหลือสองต้นนะครับใครชอบสีเขาเนี่ยให้เลยนะครับผมลูกรีมิกนะสีแบบเยอะมากๆนะแบ่งอยู่ที่ต้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับลูกรีมิกนะ อืมอันนี้เป็นไม้ของที่สวนนะเป็นกาบนะสวยมากนะครับป้ายเขียวนะ เป็นบอนทำยากนะบอนทำมาปีหนึ่งแล้ว <laughs> ยังไม่ได้จำนวนนะครับผมยังไม่ได้จำนวนเลยแสงตะวัน นะครับไซส์นี้ขออยู่ที่สี่ร้อยนะครับสี่ร้อยนะเป็นกระถางหกนิ้วนะแสงตะวันนะขออยู่ที่สี่ร้อยบาทนะมีมินเนี่ยนด้วยนะครับมีมินเนี่ยน น่าจะใช่อย่าบอลเดินไป ไปดูก่อนนะ <laughs> อ้อสตาร์ดัสละกัน ง่ายๆสี่ร้อยบาทนะสตาร์ดัส นะครับ ไซส์นี้ขออยู่ที่สี่ร้อยนะสตาร์ดัส น่าจะใช้มินเนี่ยนเดี๋ยวบอลพาไปชมนะ แต่เป็นหน้า หน้าเขียวหรือเปล่านะครับ มินเนี่ยน ให้ดูเลยนะครับ ใช่ด้วยเป็นหน้าสวยด้วย นี่นะครับมินเนี่ยน หน้าสวยมากนะครับ ตัวนี้ขอแปดร้อยห้าสิบนะครับมินเนี่ยนนะ ขอแปดห้าศูนย์นะเป็นหน้าเขียวๆนะ นะครับขอแปดห้าศูนย์นะสำหรับมินเนี่ยนนะครับผมนะ มากแบบใบเขาแข็งแรงมากนะมินเนี่ยนนะ คือสุดมาก Yellow Ultimate ก็มีนะครับมีแบ่งนะยังไงบอลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับแล้วก็มาอัปเดตกันให้ในคลิปต่อไปอีกนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ